สวัสดีครับวันนี้กับ Line Rangers นะครับ ก็มีกิจกรรมใหม่ๆกัน เห็นว่าแป๊บไหม ไม่รู้ว่าเซิร์ฟไทยจะมาเมื่อไหร่หรือว่าพร้อมกันหรือเปล่า แต่ของนี่ก็ ไม่โผล่เลย ของอินเตอร์มีให้ล่าแล้วนะครับ ไม่แน่สิ ไม่รู้ ID ผมของอะไรกันแน่ แต่มีมาให้ล่านะ เนี่ย อีเวนต์รถเนี่ย ผมก็คงด่านเดิม104ไม่มีบอส ไม่มีอะไรพิเศษนะฮะ เพิ่มเปอร์เซ็นต์มีตัวไม้ดรอปไปเฉย กดปิด ก็โอเคเดี๋ยวตอนสุ่มจะมาเปิดให้ดูว่าได้สักกี่ตัว อันนี้ก็มาเก็บเลเวลพวกตัว5ดาวด้วยนะครับ เก็บขาย สั่งเนี่ย เก็บขาย นะสุ่ม วิ่งเร็วมากมองไม่ทันเลย สงสัยต้องเปิดโปรแกรมอื่นโหลดไปด้วย โอ เคเรารอบต่อไป รู้สึกจะมาแค่คันเดียวนะครับ คันต่อๆไปก็คงจะตามไล่หลังกันมา ดีอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันจะได้ครบ ส่วนไอ้ถั่วนี่ก็เก่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ก็เลือดก็เยอะอยู่นะ คือแต่ถ้ามาไม่ครบมันก็ไม่ได้ใช้งานนะเอามาประดับ แต่มันก็ดูอลังการนี่นะ อะไรมันลอยๆอยู่ข้างหน้านะ ดูเยอะดี มาสุ่มอีกรอบ รอบที่เท่าไหร่เนี่ย3โอ้ช้าลงหน่อย โอ้โหเล็งยากจัง <laughs> 4ดาวเหมือนกันนะ รถคันนั้นก็4ดาวนะ โอเค ด่านนี้ก็ ชัดอย่างหนึ่งถ้าทำให้มันออกมาเร็วๆได้ก็ คือถ้าเลื่อนลดไปได้หน่อยนึงเขาปั้นอีกตัวจะออกมา แล้วเมื่อเขาปั้นอีกตัวออกมาแล้วตัวเรือบินเรือกระดาษจะไม่ออก ก็ใช้วิธีนี้ได้เหมือนกัน ก็ สำหรับคนที่เน้นโจมตีไกลก็ได้ คือถ้าเดินไม่ถึงครึ่งไปถึงครึ่งทางถ้าเดินไปไม่ถึงครึ่งทางเนี่ย ไอเรือบินกระดาษจะไม่ออก เน้นตัวโจมตีไกลล้วนๆก็ได้ เอาไว้ปั๊มอะไรได้เรื่อยๆด่านนี้ เพลิน อ่ะมาอีกรอบ รอบนี้เดี๋ยวผมเปิด วิดีโอไปด้วยดีกว่า โอเคเปิดวิดีโอเรียบร้อยเปิดคลิปเรียบร้อยแต่ปิดเสียงไว้นะจะได้ไม่กวนกัน ช้าลงไหม ไม่ได้เฉียวเลยทำไมกันนะ โอเครอบหน้ารอบช่างแม่งแล้ว ไม่ออกก็ไม่ต้องออก ว่าผิดอัน ก็จะเล็งปล่อยไอ้ตัวนี้ก่อนแหละ ก็ปล่อยตัวหลังซ้ำตัวหลังมันสเปซไงตัวหน้ามันตีเดียว ปล่อยตัวนี้เหมือนกันวิ่งออกมายิงป้อมนิดนึง แล้วตัวพระแม่นี่ก็จะได้โจมตีไกลกระจายจะได้ออกมาพร้อมๆกัน แบบตาที่แล้ว โอเคโอเค กระตุกกระตุกกระตุกเยอะ ไม่เฉียวเลยทำไมกันนะ โอ้เซ็งเซ็ง มีอีกหลายๆรอบ มาลุ้นกันอีก โอ้เริ่มเฉียวแล้วเริ่มเฉียวแล้ว โอ้ก็ยากนะ อย่างนี้ละมั้งต้องรอให้คนบ่นก่อน แล้วค่อยแก้ให้มันง่าย เอารอบที่เท่าไหร่แล้วนะ น่าจะเอาตัวมารีวิวซะหน่อยก็อีกแล้ว เรื่อยเลยนะ โอ้ Thank you teacher แม่ธรรมดาถ้ามันเป็นตัว2ดาวนะนี่ออกทีเลยล่ะไอ้มัมมี่น่ะ พอเปลี่ยนเป็นสีดาวหน่อยไม่โผล่ให้เลย อันรอบนี้ก็จะไม่เล็งนะครับ กดปุ๊บๆเลย อ่านดูวิธีออก รัวๆถ้าอย่างเงี้ยง่ายละ มั้งถ้าทีมมันแข็งก็ทำอย่างนี้ก็ได้เร็วดี ครับหน้าอีเวนต์ก็ประมาณนี้นะครับ Acquire Driver Brown 4ดาว ได้จากด่านพอทุกด่าน ถ้าขี้เกียจก็ล่าด่านล่างๆก็ได้เร็วดี โอเค จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ไปลุ้นกันให้ได้นะ ส่วนสเปคก็ power มันพลังมันก็รอ channel อื่นแล้วกัน